คำนี้ง่ายนะมะหมาคำนี้อ่ะ
ไหนอ่าน
ก็แค่กิริยาเอง
อ่ะมา
นี่มาสอนไปหลายวันเลย
ถึงไหนแล้ววะ แต่
แต่
แต่อะไรอ่านให้ฟังหน่อย
ไปถึงคำนี้แล้ว
อ้าวอ่านเลย
ถึงคำนี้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 
อ้าวอ่านเลยครับอ่านเลย
คำนี้
ก็อ่านเลยครับถึงไหนก็อ่านเลยครับ
อะ มอ อะมะ มะลิ ลออิ ลิ
ครับ
มะลิ ก็ อ ออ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 
สระอะไรนะ อเอา
เอาเอา
อืม อ่ะมาช่วยถือให้นะ อืม
เฮ้ย ไป ไป
ให้ถือให้ไหมหรือถือเอง
ให้ช่วยชี้ให้แน่นๆหน่อยเฮ้ย
อืม เดี๋ยวนะมาถือให้ อ่ะมาแล้ว
เฮ้ย ทีดู
อืม อ่านก่อน
บอย กิลิ
มออะ
มะลิ ก็ไม่แต่คุก็มะลิก็ มะลิก็
อเอา
เอา มะลิก็เอา
ซอ
ซอ
สระอะไรครับ
ไอ
ซอโอ
ซอโอโซไม่เอกโซ
ครับ
มะลิ ก็ไม่เท่ากูก็เอาโซ่ ก็คือ มะลิเขาเอาโซ่มาเกี่ยวกับเรือไง ใช่ไหม
ไม่รู้สิ อ่านไปเรื่อยๆก่อนครับ
เนี่ยก็โซ่ไง
อืมเราต้องอ่านไปเรื่อยๆก่อนแล้วเราจะรู้นะครับ
มะลิ โซ มะลิ ก็ไม่แต่คือ ก็เอาโซ่
<coughs>
นอไอนาย มะลิ ก็เอาโซ่ใน หออัวหัว
อืม
หออัวหัว
ครับ
มะลิก็เอา มะลิก็เอา โซ่ ที่
ใน
ใน หัว เรือ
แล้วอะไรต่อครับ
ต่ออาตา ตาแขก คนนี้ชื่อว่าตาแขก
ตาเข่อ
ตาคนนี้ชื่อว่าตาเคเหรอ
อืม อ่านถึงไหนแล้วครับ หัวเรืออะไรครับ
มะลิ ก็แม่ตะคุ ก็ เอาโซ
อืม
่ ใน
ครับ
หัว เรือ ตาคือ ไป สอไอใสไม่เอกใส่ มะลิ นมเด็กคุ ก็แม่ตะคุก็มะลิ ก็ เอาโซ่ ใน หัว เรือ ตาแข ไป สอไอใสไม่เอกใส่ ใส่ ขาว
ขอเอา
ขอเอาขาวไม่โทข้าว
เข้า
ข้าวที่
อืม เข้าที่ ที่ไหน
<laughs> เขาบอกว่าที่
รู้แล้วครับหน้าต่อไปเขาบอกว่าอะไรต่อนะครับ
อ่านหนึ่งหน้าได้ไหม
อะไรนะ
อ่านหนึ่งหน้าได้ไหม
อ๋อเอา อ้อนเหรอ
อ่านในหน้าได้ไหมครับ
หืม
นี่ อ่านในหน้าได้ไหมครับ
อ่านหนึ่งหน้าแล้วหันมาคุยก่อนเร็ว
อ่ะ
หันมาคุยดีๆ
เอ้ย
นอนดีๆก่อน อ่านหนึ่งหน้าแล้วพรุ่งนี้อ่านอีกไหม
อ่านอีก
จริงเปล่า
จริง
ห้ามหลอกมาหมานะ
ฮะ
ห้ามหลอกมาหมานะ
มาใหม่ พรุ่งนี้จะให้อ่านอีกกี่หน้า
หนึ่งหน้า
อุ้ย ได้อ่ะ อ่านหนึ่งหน้าคือไปแล้วเมื่อกี้ โอเคไหม
อย่างนั้นช่วยยิ้มหวานให้ก่อนได้ไหมล่ะ
อี
เย้ เย้
นี่ โอ้มิเซม
ไม่เข้าใกล้หรอก
ก็ได้
งั้นบวกเลขของมาหมาให้ก่อนได้ไหม
ไหนที่บวกเลข
สาม บวกแปดได้เท่าไหร่ครับ สามบวกแปดได้เท่าไหร่ครับ
สามแล้ว สาม
แปดแล้วดินับจากแปดดีกว่ามั้ง
11
ไหนนับโชว์ก่อนชัวร์หรือเปล่า เอาเร็วเร็วเร็ว ไหนนับให้มาหมาดูก่อนว่าได้11จริงเปล่า ไหนนับสิแปดแล้ว
8แล้วก็9 10 11
ตอบว่า
11
ถูกต้องครับอ่ะบ๊ายบายก่อน
ค่ะดูคลิป
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย